One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเมนูอาหารแล้วก็ของหวานประเทศเยอรมันนะคะ ที่มีการออกแบบโดยใช้เนื้อไก่ แล้วก็น้ำผึ้งเป็นวัตถุดิบหลักค่ะ เมนูที่1นะคะเป็นเมนูไส้กรอก Dark Hähnchen นะคะ แล้วก็เมนูที่2นะคะเป็นเมนู Forest Honey Cake ค่ะ เมนูที่1นะคะเป็นเมนูอาหารคาวค่ะ คือเมนูไส้กรอก Dark Hähnchen นะคะ ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงมีดังนี้ค่ะ 1. อกไก่ 2. พริกไทยดำ 3. วุ้นเส้น 4. กระเทียมโขลก 5. เกลือป่นค่ะ แล้วก็ 6 นะคะ ผงปรุงรสค่ะ วิธีทำนะคะ 1 ค่ะ บดอกไก่พอหยาบค่ะ 2. นำเกลือป่น พริกไทยดำ ผงปรุงรสใส่ในอกไก่ นวดกันจนเหนียวค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่โขลกมาพอแหลกแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมใส่วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้านวดต่อให้เข้ากันค่ะ 3. บรรจุส่วนผสมลงในเครื่องอัดไส้กรอก เตรียมอัดใส่ไส้คอลลาเจนที่เตรียมไว้ แล้วก็อัดส่วนผสมลงในไส้คอลลาเจนที่เตรียมไว้ ใช้เข็มแทงไล่อากาศบริเวณที่เห็นฟองอากาศ และไล่เนื้อให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ และ 4 นะคะนำแท่งไส้กรอกยาวที่อัดแล้วทำการแบ่งท่อนตามขนาดที่ต้องการ และใช้เชือกผูกเป็นปล้องๆ ขนาดเท่าๆกัน และนำไปแขวนผึ่งลมหรือผึ่งแดดให้ไส้กรอกแห้ง หากไม่ต้องการเปรี้ยว ให้ผึ่งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง หากต้องการเปรี้ยว ให้ผึ่งไว้ประมาณ 1 วัน จะได้รสชาติเปรี้ยว หากต้องการเปรี้ยวมากๆ ให้ผึ่งไว้ประมาณ 2 วัน หรือผึ่งไว้ 1 วัน และเก็บไว้ในตู้เย็น จะมีรสชาติเปรี้ยวเองค่ะ เมนูที่2นะคะเป็นเมนูของหวานค่ะ คือเมนู Forest Honey Cake ค่ะ ส่วนผสมหลักนะคะ 1. แป้งเค้ก 2. น้ำผึ้ง 3. น้ำตาลทราย 4. ไข่ไก่ 5. น้ำมันถั่วเหลือง และ 6 นมสดค่ะ และส่วนผสมหน้าเค้กนะคะ 1. เชอร์รี่เชื่อม และสุดท้ายวิปปิ้งครีมค่ะ วิธีทำนะคะ 1 นะคะ แยกไข่แดงกับไข่ขาว 2. ใส่น้ำตาลทรายและน้ำผึ้งลงไปในไข่ขาว แล้วตีด้วยเครื่องตีไข่นะคะ 3. ใส่น้ำมันถั่วเหลืองที่เตรียมไว้ลงในไข่แดง จากนั้นเติมนมสดลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากัน 4. ใส่แป้งเค้กลงไปในไข่แดง ตะล่อมให้เข้ากัน อย่าให้จับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็ใส่ไข่ขาวที่ตีเสร็จแล้วลงไป แล้วตะล่อมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ 5. เทใส่พิมพ์ที่มีกระดาษไขรองไว้นะคะ แล้วก็ 6 อบที่อุณหภูมิ 180 องศา ไฟบนไฟล่าง 15 นาทีค่ะ 7. เมื่อเค้กสุกแล้ว คว่ำออกจากพิมพ์ ลอกกระดาษรองออก พักให้เย็น 8. ปาดส่วนเค้กส่วนที่ไม่ได้ระนาบออก 9. นำเค้กมาวางเป็นชั้นแรก ปาดวิปปิ้งครีมลงไป ตามด้วยเชอร์รี่ ทำจนกว่าจะครบทุกชั้น 10. ปาดรอบข้างด้วยวิปปิ้งครีมให้เรียบเสมอกัน 11. แต่งหน้าเค้กด้วยวิปปิ้งครีมและเชอร์รี่ค่ะ วิธีการจัดจานนะคะ 1. วิธีการจัดจานของไส้กรอกดัตช์เฮนเช่นค่ะ จะจัดวางแบบคลาสสิกนะคะ จะประกอบไปด้วยอาหารพื้นฐาน 3 อย่างคือ แป้ง ผัก แล้วก็อาหารหลักนะคะ ในการจัดวางที่เหมาะสม เจาะจงในรูปแบบของหน้าปัดนาฬิกาค่ะ ไส้กรอกจัดประจำระหว่าง 3-9 ชั่วโมงนะคะ สลัดมันฝรั่งจัดไว้ระหว่าง 9-11 วันค่ะ และสุดท้ายซาวเคราหรือกะหล่ำปีเปรี้ยวนะคะ จัดไว้ระหว่าง 9-3 นาฬิกาค่ะ 2. วิธีการจัดจานของ Forest Honey Cake ค่ะ จะจัดวางแบบคลาสสิกเหมือนกันนะคะ จะประกอบไปด้วยอาหารพื้นฐาน 3 อย่างค่ะ แป้ง ผัก แล้วก็อาหารหลักนะคะ ในการจัดวางที่เหมาะสม เจาะจงในรูปแบบของหน้าปัดนาฬิกาค่ะ ขนมเค้กจัดประจำระหว่าง 3-9 ชั่วโมงค่ะ วิปปิ้งครีมจัดไว้ระหว่าง 9-11 วันค่ะ และสุดท้ายนะคะเชอร์รี่ค่ะ จัดไว้ระหว่าง 9-3 นาฬิกาค่ะ และสุดท้ายนะคะ วิธีการจัดเสิร์ฟนะคะ 1 นะคะ ไส้กรอกดัตช์ฮาเช่นนะคะ เสิร์ฟพร้อมมัสตาร์ดนะคะ แล้วก็ขนมปังขาวหั่นครึ่งค่ะ นิยมรับประทานเป็นอาหารว่างมื้อเที่ยงนะคะ 2 นะคะ Forest Honey Cake ค่ะ เสิร์ฟพร้อมวิปปิ้งครีมแล้วก็เชอร์รี่นะคะ นิยมรับประทานเป็นอาหารว่างค่ะ